แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มีเงินโอนเข้าอีกแล้วนะคะ มาดูกันว่าใครจะเป็นคนได้รับเงินโอนเข้าวันนี้นะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ วันนี้ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินพิเศษผู้สูงอายุงวดใหม่โอนเข้ากระเป๋าวันนี้นะคะ และเรามาเช็คกันว่างวดถัดไปโอนวันไหนนะคะ เงินพิเศษผู้สูงอายุงวดใหม่โอนเข้ากระเป๋าวันนี้รับสูงสุด สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนตามช่วงอายุนะคะ เงินพิเศษผู้สูงอายุนะคะ จากที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.อนุมัติไปอนุมัติวงเงิน แปดพันสามร้อยแปดสิบสองจุดสอง ล้านบาท จ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุจำนวน สิบจุดเก้าห้า ล้านคนนะคะ เพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบจากเศรษฐกิจเป็นระยะเวลา หก เดือน ตั้งแต่เมษายนถึงกันยายน หกห้า ตามที่มติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา อนุมัติเฉลี่ยรายละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนตามช่วงอายุนะคะ โดยโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มดังนี้นะคะ เงินผู้สูงอายุรับเงินเพิ่มกันคนละเท่าไหร่ มาดูกันนะคะ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี อัตราเงินช่วยเหลือ หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี อัตราเงินช่วยเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี อัตราเงินช่วยเหลือ สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป อัตราเงินช่วยเหลือ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ มาดูกันว่าเงินพิเศษผู้สูงอายุจ่ายงวดแรกและงวดสุดท้ายวันไหนนะคะ งวดที่หนึ่งจ่ายไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษครั้งเดียว สี่ เดือน เมษายนถึงกรกฎาคม หกห้า งวดที่สองก็คือวันนี้ สิบเก้า สิงหาคมนะคะ สำหรับเดือนสิงหาคมและงวดสุดท้าย งวดที่สาม สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นของงวดเดือนกันยายนนะคะ โดยวิธีการจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุจะดำเนินการทั้งในรูปแบบการจ่ายเข้าบัญชีธนาคาร โดยกรมบัญชีกลาง และการจ่ายเงินสดให้กับผู้สูงอายุ โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยานะคะ อัปเดต สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเงินโอนให้อีกแล้วนะคะ สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุรับสูงสุด สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ